สวัสดีครับพี่น้องผมที่ น้ากี้ปลาน้อยครับ จากกี้บันบึกเปลี่ยนมาเป็นกี้ปลาน้อยครับผม วันนี้จะพาพี่น้อง มาลาปักไล่ครับ ครับจะพาลงแถวนี้ ลงตามคลองครับผม ครับคลอง อู้นี่เป็นครับคลอง ได้ก็ ติดตามเบิ้งไปนำกันครับผม ว่าที่มีบักไล่ให้เบิ้งบ่มีใหญ่ๆให้เบิ้งบ่มัน ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลุยเลยครับ ไม่ได้เขาพุ่มโดนครับพี่น้องพาพี่น้องมาเขาพุ่ม ลาบักไล่เบิ้ง เปลี่ยนบรรยากาศครับผม ชวนไปดูพี่น้อง ใช่ละ อืมใต้น้ำดำครับพี่น้อง ติดไหมติดไหม โดนครับ หงายท้องเลย หงายท้องเลยหงายท้องเลย ก็ยังเรียนไปได้อยู่ ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนตัวสวย โอ้เลื่อย ไหลมาเรื่อยๆบังใหม่มากหน่อย มาใหม่เลยวะเนี่ย ไอ้ท้องไอ้ช่อนตัวสวยช่อนตัวสวย มันนี่ผ้าเขาพุ่มครับ ครับผม นี่ผ้าพี่น้องเขาพุ่ม ครับตัวสวยๆอยู่ เกือบโลครับ อ๋อครับพี่น้องด้วยกันต่อครับผม มีบักไล่ให้ได้เบิ้งบ่มันผ้าพี่น้องมา เบิ้งบักไล่ครับไปครับ นี่ครับเมื่อกี้นี่นี่ครับไอ้ช่อน ไหลมาจากทางนั้นครับไหลมาไหมผมมาเห็นหางมันนี่นี่เห็นดำๆใส่น้ำไหลออกมานี่ ไหลมาลำขางใหม่เลยครับบางใหม่มาเลยวะนี่ เกือบมันบ่ได้ยิง จากนั่งยิงกลายเป็นยืนยิงครับเมื่อกี้นี่ หมายครับ ประมาณนี้ครับ มีส่วนมีฝั่งนี้มีช่องหนึ่งให้เบิ้งครับ เป็นพุ่มใหญ่ครับ นี่มาเบิ้งไปทำกันครับติดตามกันครับพี่น้อง มีบักไล่ให้ได้เบิ้งบ่มัน ช่อนครับนะ ช่อนครับพี่น้อง ยากแท้ โดนครับโดน โอ้ ยิ่งหลอดช่องครับยิ่งยากครับ เพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ขึ้นมามันลอยอยู่น้ำตื้น ไอช่อนไอช่อนป๊อก ตัวดีอยู่ครับ กลางหัวเลยกลางกระบาล ขึ้นมาลุกขึ้นมาจะติดเลย ก่อไผ่ครับนี่ ตัวสวยตัวสวย เลยขึ้นมาฮะเบิ้งหมกไล่ครับ จะเจอไอช่อนครับ แต้มที่สองแล้ว โอ้ นึกว่ามันใหม่ครับ นึกว่ามันใหม่นอนอยู่ อ๋อขึ้นมาเบิ้งหมกไล่ครับ ส่วนนี้บ่ค่อยบ่อยากลงอ่างมาได้ครับเพราะว่ามันล่ม ครับนี่เข้ากลางกระบาลเลยครับ ทะลุ แผลดี นะครับลุยกันต่อครับผม ครับทะลุ โดนนะครับไอ้โด ยิงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องบ่ทันครับ พุ่นแล่นอยู่พุ่น ขึ้นอยู่นี่ครับในน้ำคุณคุณ ตอนแรกมันขึ้นอยู่พุ่นครับตอนแรกบ่ได้เปิดกล้องผมยิงไป มันถอยหลังลงก่อนครับ ยิงบ่ทัน วันนี้มาขึ้นไม้ก็มาขึ้นนี่นี่ นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขาเต็มเต็มอยู่ครับ มานั่งรอเบิ้งไอช่อนครับไอช่อนมันขึ้นน้ำตื้น อากาศเย็นๆนี่คือมันมักขึ้นมาลอยตาม ไอ หาดนี่สิครับเนี่ย เป็นเนินดินเนินหินนี่สิครับมันมักขึ้นมาลอย โอ้ยังแห้งดีอยู่ ก็เลย นั่งเบิ้งครับ แลนดีแท้ กลับมากลับมานะครับอ๋อ กลับมาลูกกลับมา ไล่ครับ ครับผม ใส่จักสองโลอยู่ครับพี่น้อง โอ้เกือบขาด มันเขาเฉียงเฉียงตัวนี้เขาเต็มมาได้ครับพี่น้อง สอดลงมานี่ เขานี่ยิ่งเขานี่สอดลงนี่ใกล้ๆ ครับ ไม่เต็มแล้ว หมกไล่ เห็นโตแล้วครับพี่น้องมาเนี่ยหมกไล่ นะครับนั่งต่ออีกจะเข้าครับผม เดี๋ยวจะเขาพุ่มต่อครับ นี่มาครับพี่น้อง โดนบ่ โดนบ่ลอยอยู่ลึกครับ มันบ่ขึ้นมาพี่น้องมันเห็นคนมันบ่แหงจมลง มันยอมขึ้นเลย สงสัยสิบ่โดนครับบ่โดนอีดี อืม บ่โดนครับบ่โดน ไหมไหม เห็นปลา เห็นปลามาลายปลาหน่อยนี่ครับเมื่อกี้ ยังเข้าไปไกลก็ยังเห็นเป็นตัวยังไง ได้ตามมาเพิ่งครับ เห็นตัวว่าไปน้องนี่อยู่ข้างริมตลิ่งครับ นี่เห็นช่วงครับ ข้างตลิ่งแถวนั้น จะเห็นตัวมันว่า ไม่เคยละ เห็นไม่ชัดครับพี่น้องเห็นไม่ชัด อยู่อยู่แต่เห็นตัวมันไม่ชัด นะครับเห็นแต่เห็นแล้วคอยัง โดนครับโดน ฮึ โอ้ตัวใหญ่นึงยังบ่โดน โอ้ยเสียดาย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปาดปลาคอใหญ่ ยังบ่ถือกว่านี่ไหม ปาดปาดปาด ตายตาย จักสองโลอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นโอ้ยยังบ่ถือ ตายตายตาย มึงไหมครับมึงไหม แรงมาทางผีเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่พ่อกินแล้วล่ะครับได้สามแต้มอยู่ ว่าจะพาพี่น้องเข้ามาอีกคือดิบ่เข้าไปดอกครับคือดิกลับเลยครับ นี่ออกมาสวยครับออกมา สี่หาโมงเช้า สิบเอ็ดโมงครับออกมา แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับคือดิกลับเลยแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ